ในเรื่องของขีดความสามารถด้านการทหารนะอย่างไรก็แล้วแต่นะอิสราเอลนั้นเหนือกว่าฮามาสเนี่ยแทบทุกด้านอยู่แล้ว นะจากจำนวนกำลังรบที่มีจาก จำนวนอาวุธที่มีนะจาก ว่าเทคโนโลยีความทันสมัยนะของอาวุธที่มียังไงอิสราเอลนั้นก็เหนือกว่า ฮามาสอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้คุณอิกครับในประวัติศาสตร์สงครามในหลายๆพื้นที่ที่ผ่านมานะ การเอาชนะ ในทางทหารเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเอาชนะสงครามได้นะเพราะนอกจากการเอาชนะทางด้านการทหารแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญคือต้องเอาชนะทางด้านการเมืองได้ด้วย นะ ดังนั้นอิสราเอลอาจจะมีขีดความสามารถที่เหนือกว่าอาจจะเอาชนะทางด้านการทหารได้นะ ดังเช่น ความขัดแย้งนะอิสราเอลกับ กลุ่มฮามาสเนี่ยตั้งแต่ปี 2008 2012 2014 2021 อิสราเอลสามารถเอาชนะด้านกำลังทหารได้นะแต่ในครั้งนี้ 2023 เนี่ยนะอิสราเอลเนี่ยอาจจะพ่ายแพ้ นะในสมรภูมิทางการเมือง หมายความว่าไงฮะการที่อิสราเอลยังคงสังหารคนในกาซาอย่างไม่เลือกหน้านะ ซึ่งคำถามที่สำคัญคือว่าอิสราเอลต้องการกำจัดฮามาสใช่ไหมแล้วคนที่ ถูกสังหารในกาซานั้นเนี่ยเขาเป็นสมาชิกฮามาสหรือไม่หรือว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์ นะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย การที่อิสราเอล สังหารผู้คนในกาซาเช่นนี้เนี่ยมันจะเป็นการยิ่งอะไรฮะคุณนิกเป็นการยิ่งไปลด ความชอบธรรมนะของอิสราเอลในการ ทำสงครามนะในการกำจัด กลุ่มฮามาสนี้นะ นอกจากนั้นแล้ว ในไม่กี่วันที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมานะทางอิสราเอลนั้นเนี่ย ได้ ออกคำสั่งโดยกองทัพอิสราเอลเนี่ยให้ผู้คนในกาซาเนี่ย 1.1 ล้านคน นะ ในกาซาซิตี้ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือแล้วก็ในบริเวณรอบๆทางตอนเหนือเนี่ยให้อพยพลงไปทางใต้นะ การที่ให้ผู้คนอพยพ ไปนั้นเนี่ยนะฮะ มัน ละเมิดนะต่อกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะอยู่2ประการด้วยกันนะ กฎหมายระหว่างประเทศที่ว่านั้นก็คืออนุสัญญาเจนีวานะที่ฉบับที่4นะที่พูดถึงข้อห้าม2ประการนะข้อห้ามประการที่1นะก็คือเรื่องของการ ห้ามนะในการที่จะอพยพผู้คนออกจากพื้นที่ยึดครอง นะ อพยพผู้คนนะออกจากพื้นที่ในสงครามนะห้ามกระทำนะ ประการที่2ห้าม กระทำการลงโทษหมู่ นะบนพื้นฐานความคิดที่ว่า คนเราทุกคนเนี่ยไม่ควรที่จะได้รับโทษจากความผิดที่พวกเขาไม่ได้กระทำ นะ ดังนั้นการที่อิสราเอลออกคำสั่งนะให้คนปาเลสไตน์นั้นเนี่ยออกไปจากบ้านเรือนพวกเขาไปทางใต้หรือว่าจะไปทางอียิปต์นั้นเนี่ยนะเป็นการละเมิดนะในเรื่องของการสั่งอพยพนะฮะ ย้ายโยกย้ายถิ่นฐานอย่างบังคับนะ แล้วก็ในการที่อิสราเอลใช้กำลังทางอากาศกำลังทหารเนี่ยถล่มปาเลสไตน์ณขณะนี้เนี่ยซึ่ง ตัวเลขล่าสุดเนี่ยผมคิดว่าแตะไปเท่าไหร่นะ 2,000 กว่านะจะ 3,000 ไปแล้วในส่วนของผู้เสียชีวิต ฝั่งปาเลสไตน์ ซึ่งพวกเขาไม่มีความผิดอะไรนั่นมันคือการ เป็น collective penalty หรือว่าการลงโทษหมู่นะ ซึ่ง ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นการผิดนะกฎหมาย ระหว่างประเทศนะ นั่นคือสิ่งที่เราพบเห็นนะสิ่งที่เราเห็นนะ ผมคิดว่า นอก ผมมีคนที่รู้จักนะอยู่ที่กาซาอย่างที่บอกนะ ผมก็ถามเขาว่า ทำไมไม่ย้ายล่ะไม่หนีอย่างที่อิสราเอลต้องการนะเขาอยู่ที่กาซาซิตี้ เขาบอกว่า
อืม
ถ้าเขาหนีไปเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาจะไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยกับปี 1948 ปี 1967 นะซึ่งคนปาเลสไตน์เนี่ยได้หนีภัยสงครามในเวลานั้น โดยเจตนาคือหนีชั่วคราว สิ้นสงครามกลับไปยังบ้านเรือนของพวกเขา แต่ปรากฏว่าอิสราเอลไม่อนุญาตให้คนที่อพยพหนีภัยสงครามเนี่ยนะฮะกลับไปบ้านตัวเอง เท่านั้นไม่พอนะอิสราเอลได้ผนวกเอาดินแดนส่วนนั้นเนี่ยเป็นของอิสราเอล เท่านั้นไม่พอฮะอิสราเอลนะได้ ออกกฎหมายเนี่ยที่จะให้บ้านเรือนนะหรือว่าที่ดินนะของคนปาเลสไตน์เนี่ยที่ลี้ภัยสงครามนั้นเนี่ยตกเป็นของชาว อิสราเอลนะหรือว่าชาวยิวนะที่เข้ามาอพยพเข้ามานะแล้วก็มาอยู่อาศัยบนแผ่นดินบ้านเรือนของชาวปาเลสไตน์เพราะฉะนั้น เพื่อนผมบอกว่าเขาไม่ไปถ้าไปเขารู้ว่าเขาไม่ได้กลับนะเขาบอกชีวิตนี้ก็มีอยู่ครั้งเดียวนะขอ เลือกที่จะสู้เพื่อลูกหลานสู้เพื่อคนในอนาคตนะ คนในเจเนอเรชันถัดไปนะ ขอสู้ถ้าหากว่าตายมาก็ขอตายอย่างมีเกียรติในฐานะที่ผู้ที่ต่อสู้นะเพื่อ แผ่นดินของตนเอง นะฮะนั่นคือสิ่งที่ เราเห็นครับผมมันสุ่มเสี่ยงมากฮะอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญนะผมคิดว่าสิ่งที่เป็นทริกเกอร์นั้นเนี่ยก็คือหากว่าอิสราเอลยังคงเข่นฆ่าผู้คนในกาซาต่อไปนะประการที่1 2หากว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยตัดสินใจใช้กำลัง ทหารบุกเข้ามานะในกาซานะ ทีนี้ในบรรดาชาติต่างๆนะที่มี ปัญหาต่อกันนั้นเนี่ยก็สร้างเรียกว่าแรงกดดันต่อทั้งอิสราเอลแล้วก็ทั้งสหรัฐอเมริกาด้วยนะว่าหากว่ายังเดินหน้าต่อไปนั้นเนี่ยก็อาจจะ ถูก รวมตัวกันนะของบรรดาชาติเหล่านี้เนี่ยในการที่จะ เป็นภัยหรือว่าถล่มนะต่ออิสราเอลได้นะ อิสราเอลนี้เนี่ยอาจจะมีชื่อเสียงในการรบนะ โดยเฉพาะนะกับ ชาติรอบๆนะของ ประเทศอิสราเอล ในความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานะ ในสงครามที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 1948 1967 1973 นะ แล้วก็ในสงครามย่อยๆทั้งหลาย แต่สำหรับฮิสบุลลอฮ์ฮะคุณนิกนะฮะ อิสราเอลนั้นอาจจะไม่เคยพ่ายแพ้ด้านการทหารต่อชาติอาหรับเลยแต่ว่าในปี 2006 นั้นเนี่ยอิสราเอลได้พ่ายแพ้ให้กับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ นะซ่งอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลจะเรียกว่าแพ้ทางก็เป็นไปได้นะอิสราเอลนั้นค่อนข้างระมัดระวังกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์มากนะ
อืมึอืม
ฮิสบุลลอฮ์นั้นมีศักยภาพนะเป็นกลุ่มนักรบนะเป็นกลุ่มนักสู้นะเช่นเดียวกับฮามาสแต่ว่าอยู่ทาง ตอนเหนือนะก็สามารถที่จะยิงถล่มหรือว่าสามารถที่จะแทรกซึมนะเข้ามานะ ทำสงครามนะกับอิสราเอลได้นะ ดังนั้นในช่วงตั้งแต่เริ่มต้นนะสงครามครั้งนี้เนี่ยนะในวันเสาร์ที่ 7 ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าทางอิสราเอลนั้นเนี่ยจะส่งแบ่งกำลังไปส่วนหนึ่งฮะคือไปที่ไหนไปทางตอนเหนือไปทำอะไรฮะ ไปเพื่อสกัดอย่าให้มีความช่วยเหลือนะหรือว่าการถล่มนะจากกลุ่มฮิสบุลลอฮ์นั้นเข้ามานะในประเทศอิสราเอลนะณเวลานี้เนี่ยนะฮะมันอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงนะฮะ สุ่มเสี่ยงตรงที่ว่าหากว่ามันลุกลามกลายเป็นสงครามระหว่างประเทศขึ้นมานะ หรือถ้าหากว่าไม่อยู่ในฐานะระหว่างประเทศหรอกฮะคุณนิกแต่ว่าตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐทั้งหลายเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
ก็มีศักยภาพขึ้นมากนะในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐเหล่านี้เนี่ยนะพร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะในสงครามนะ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความลุกลามของสงครามเนี่ยมันจะร้ายแรงนะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยถือว่าเสียอิทธิพลไปพอสมควรในภูมิภาคตะวันออกกลางนะถ้าทุกคนติดตามเนี่ยก็จะพบว่า สหรัฐอเมริกานั้น ไม่ได้มีอิทธิพลบทบาทเนี่ยเป็นมหาอำนาจ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอย่างเช่นที่ผ่านมาในภูมิภาคนี้นะแต่ว่ามี มหาอำนาจรายอื่นที่เข้ามานะท้าชิงหรือว่าเข้ามาทดแทนบทบาทของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรัสเซียนะหรือว่าจะเรียกว่าทำให้สหรัฐอเมริกานั้นเสียรังวัดนะ ยกตัวอย่างเช่นการที่ทาง อิหร่านนั้นเนี่ย ไปปรับความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศซาอุดิอาระเบีย นะ ซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อ 20 ปีก่อนนั้นเนี่ยก็ต้องไปคุยกันที่วอชิงตัน แต่กลายเป็นว่าอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียนั้นไปคุยกันที่ปักกิ่งนะ แล้วก็ในกรณีสงครามกลางเมืองนะในซีเรียซึ่งทางสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะโค่นล้ม
อืม
ประธานาธิบดีบาชาร์ อัลอาซาดนะฮะ ร่วมกับหลายๆกลุ่มสุดท้ายเมื่อทางรัสเซียส่งกองทัพเข้ามานะ บาชาร์ อัลอาซาดรัฐบาลของซีเรียก็ยังอยู่รอดได้ถึงทุกวันนี้นะแล้วก็เรียกได้ว่ากินยึดครองพื้นที่ได้ในซีเรียได้เกือบทั้งหมดแล้วนะ นั่นคือการที่ สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเรียกว่าเสียรังวัดนะในภูมิภาคนี้นะนอกจากนั้นนะบทบาทของประเทศในตะวันออกกลางนะอย่างเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียนะประเทศ กาตาร์นะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า จากเดิมที่ว่าเคยเชื่อฟังสหรัฐอเมริกามากเนี่ย แต่ปัจจุบันนั้นเนี่ยประเทศเหล่านี้ดำเนินนโยบาย ต่างประเทศเนี่ยอย่างเป็นอิสระ มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ตัวผู้นำของซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจไบเดนด้วยซ้ำในเรื่องที่ไบเดนเนี่ยไป กล่าวหาว่าทาง มกุฎราชกุมารเนี่ย มูฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ยไป มีความยุ่งเกี่ยวกับกรณีสังหารนะ
อืม
นักข่าวนะชาวซาอุดิอาระเบียที่ประเทศตุรกีนะก็คือกรณีของคาชอกกี้นะ
คาชอกกี้
ที่จะ พูดให้ฟังนี้เนี่ยหรือว่าที่จะวิเคราะห์ให้ฟังนี้ก็แสดงให้เห็นว่านะภูมิภาคนี้เนี่ยมันค่อนข้าง ที่จะเปลี่ยนแปลงไปมากนะสหรัฐอเมริกาลดบทบาทลงนะ การที่สหรัฐอเมริกาลดบทบาทลงฮะคุณนี่ครับเป็นผลที่ไม่ดีต่ออิสราเอลเลย นะอย่างที่บอกว่า
อืม
สหรัฐอเมริกานั้นที่ผ่านมานั้นรับประกันค้ำจุน ความมั่นคงให้กับอิสราเอล นะแต่ถ้าสหรัฐอเมริกานั้นถูกลดบทบาทลงนะ สถานภาพของอิสราเอลนั้นก็จะไม่ได้มั่นคงเช่นเดิม ที่ผ่านมาก่อนจะมีสงครามเกิดอะไรขึ้นนะคุณนิกนะฮะ เกิดการที่ทางอิสราเอลนั้นได้พยายามนะฮะ ที่จะไปปรับความสัมพันธ์ทางการทูตที่จริงใช้คำว่าปรับไม่ถูกฮะต้องการที่จะไปสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต กับชาติอาหรับโดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างเช่นซาอุดิอาระเบียนะ หลังจากอับราฮัมแอคคอร์ดนะปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จ ที่ทำให้ชาติอาหรับนะอย่างเช่นบาเรนอย่างเช่นสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์อย่างเช่นซูดานนะอย่างเช่นโมร็อกโกนั้นเนี่ยได้ชาติเหล่านี้เนี่ยได้ สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตนะกับอิสราเอลซึ่งเป็นชัยชนะทางการทูตครั้งยิ่งใหญ่นะของอิสราเอลในภูมิภาคนี้นะแต่ เมื่อมายังประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นพี่ใหญ่นะใน ภูมิภาคตะวันออกกลาง ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าสงครามนี้ก็มีข่าวว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยซึ่งเขาต้องการที่จะโฟกัสไปที่ยุทธศาสตร์ 2030 ต้องการที่จะตัดลบ
อืม
อุปสรรคปัญหาความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน กับชาติต่างๆก็เลยเป็นที่มาของการปรับความสัมพันธ์กับไทยหรือว่าเป็นการปรับความสัมพันธ์กับกาตาร์นะแล้วกรณีของอิสราเอลเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าชั่งใจมากเลยเพราะว่า ในทางหนึ่งนะก็อยากที่จะ เรียกว่า ขจัดอุปสรรคทางด้านการทูตกับประเทศต่างๆแต่ในทางหนึ่งเนี่ยก็จะถูกแรงต้านจากโลกมุสลิมนะ แต่แน่นอนฮะเมื่อทาง สงครามนี้เริ่มต้นเนี่ย ความพยายามของอิสราเอลในการที่จะปรับความสัมพันธ์ทางการทูตนะกับประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยก็คงจะไม่สำเร็จหลังจากนี้นะ โดยเฉพาะเมื่อ ผู้คนในโลกอาหรับเนี่ย นะออกมาให้การสนับสนุนชาวปาเลสไตน์เพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ผู้คนในโลกอาหรับเห็นนะการสูญเสียชีวิตนะของชาวปาเลสไตน์นะจากการสังหารของอิสราเอลซึ่งพวกเขาเรียกการสังหารนี้เนี่ยนะไม่ได้ว่าเป็นการสังหารธรรมดานะพวกเขาเรียกว่าเป็นการพยายามที่จะนะพยายามที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในชาวปาเลสไตน์ซึ่งคำนี้ก็เป็นข้อถกเถียงนะแต่ก็ ใช้ในกรณีที่เป็นการสังหารนะอย่างไม่เลือกหน้าโดยจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะลบผู้คนบางกลุ่มเนี่ยออกจาก แผ่นดินไปครับคุณนิกครับ